สวัสดีครับอยู่ผมปายฮะ วันนี้เราอยู่กับ ช่องปลายดีเสือนะฮะ เพิ่งกินลูกชิ้นใส่พริกมาฮะ แต่ตอนนี้มันฝนตกอยู่นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดแมพบอกเดียวนะฮะ แมพบอกเดียวนะฮะ แต่แล้วนะฮะเนี่ยแมพอันเนี้ย แบบอันนี้นะฮะ นะฮะเนี่ยแบบอันนี้แหละฮะ แบบนี้แหละฮะ ให้เรา กดเข้าไปที่ Play Store นะฮะ Play Store นะ อันนี้เลยฮะ นะฮะ อันนี้เลยฮะ เรากดเข้าไปเลยฮะ งั้นให้เราพิมพ์คำว่า มอ แมป ไมคอร์ครับ บอบล็อก บล็อกดอ เอียเดียวบล็อกเดียวนะฮะ เราก็ให้ติ๊กเลยฮะ นั่นหานะแล้วนี่ ก็ให้เราเจอแล้วฮะ นี่นะฮะ อันนี้นะฮะเนี่ย อันนี้นะฮะ อันนี้นะฮะ เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะ กดว่า ฝนตกอยู่นะฮะตอนเนี้ย นี่ไงฮะ แล้วจากนั้นให้เราก็กดแล้วดูแล้วเราก็กดเข้าไปนะฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเรากดเข้าไปนะฮะ กดไปที่นี้เลยฮะพอโหลดเสร็จแล้วฮะ ฝนตกอย่างแรงเลยฮะฝนตกอย่างแรงมากเลยผมต้องพูดแรงแล้วฮะตอนนี้ ฮะ ให้เรากดเข้าไปนี่ฮะเนี่ยตรงเนี้ย พอกดเข้าไปมันก็จะเข้าแมปให้เราฮะ จะสอนใหม่ก่อน อย่างนั้นเลยฮะแล้วมันก็จะเข้าแมปให้เราแล้วเราก็จะไปเจอเลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย ตรงนี้เลยนะเนี่ย ให้กดตรงนี้เลยนะฮะ กดตรงนี้นะพอกดเข้าไปแล้วก็กดอันนี้เลยนะฮะ กดแล้วกดอันนี้เลยฮะแล้วก็กดติ๊กนี้เลยฮะ ติ๊กตรงนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราจะเข้าแมปไปเจอเองนะฮะ งั้นก็แค่นี้แหละครับบ๊ายบายลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะถึง 20 ไลค์นะฮะบ๊ายบาย